เดิมเดิมเองชื่ออะไรนะ
ก็
หงอคงปะหงอคงกรีนเปเปอร์
ครับ ครับ
ใช่ไหมแล้วเปลี่ยนคอต้าได้กี่ไฟต์แล้ว
ได้สี่ไฟต์ครับ
เปลี่ยนคอต้าได้4ไฟต์
ครับห้าไฟต์
กรุงเทพนี่4ไฟต์
ประมาณห้าไฟต์ครับ
ประมาณ5ไฟต์ไฟต์แรกที่โดนกระจับปะ
ครับ ไฟต์ไหนครับ
ไฟต์แรกต่อยใคร
ไฟต์แรกต่อยกับ มนไฟครับ
มนไฟ
ครับ
ที่กรุงเทพนี่5ไฟต์
ครับ
ชนะเท่าไหร่แพ้เท่าไหร่ครับ
ชนะ มาประมาณ3-4ไฟต์แล้วก็มาแพ้ไฟต์หนึ่ง
ชนะ3-4ไฟต์แล้วแพ้ไปหนึ่งแพ้ให้กับ
ไอ้เพชรน้องฟาร์มครับ
เพชรน้องฟาร์ม
ครับ
แล้วล่าสุดต่อยไว้ใครครับ
ต่อยกับนิเชาครับ
นิเชาวันนั้นได้อาชีพด้วยเหรอเท่าไหร่
ครับ 210,000ครับ
210,000เลยเหรอ
ครับ
อาชีพ210,000นี่คือมากสุดในชีวิตเลยปะ
ครับ
จริงเหรอตั้งแต่เคยได้มาก่อนนั้นที่เคยได้อาชีพเท่าไหร่
ครับ 50,000ครับ
50,000มี
ครับ
แต่ไฟต์นิเชานั้น210,000 วันนั้นเกมเป็นยังไงเล่าให้พี่ฟังอีกรอบ
ครับ ครับก็ต่อยมาเป็นรองแล้วมาโดนหมัดครับได้หมัดครับ
เกมมาตกไปลองละ
ครับ
แล้วก็เรามาได้หมัด
ครับ
คอต้าคนจังหวัดอะไรครับ
กระบี่ครับ
กระบี่
ครับ
กระดูกภูทรนี่เยอะไหม
ก็ได้ครับ
ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ50-60ไฟต์ครับ
50-60เคยเป็นแชมป์ภาคใต้ไหม
เคยครับ
กี่โลครับ
29 โลแล้วก็
29 โล
ประมาณ30กว่าจำไม่ได้แล้วครับ
30กว่า ปะทะพวกใครบ้างตอนอยู่ภาคใต้
ฉลามเงินฉลามทองครับ
ฉลามเงิน
ครับ
ฉลามทองแล้วมีใครอีก
ครับ ไอ อ่า เพชรสงครามครับ
เพชรสงครามเหรอก็ต่อยชุดๆเนี้ยเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็ขึ้นมากรุงเทพมาอยู่ทีมงานของส.บุญวิริศ
ครับ
นี่ก็ยาวๆนะ
ครับ
ตั้งเป้าอะไรไหมมากรุงเทพอยากได้แชมป์อยากปะทะใครหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากได้แชมป์ครับ
ก่อนนี้เคยต่อยในสายศึกอื่นป่ะไม่เคย
ไม่เคยครับ
ก็เนี่ยเพชรยินดีเลยเนาะ
ครับ
ไฟหน้าเจอใครอะ
ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
ยังไม่รู้น้ำหนักดีที่สุดของเราเท่าไหร่
ก็114 113ครับ
113 114โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ผมขออนุญาตรบกวนเวลาแป๊บเดียวครับก็เล่นมวยต้องออกตัวกันหน่อยนะครับใครอยากออกตัวกับผมพักยกเอกชุมพรครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย add ไลน์ไปเลย @aek86 นะครับใส่ at ข้างหน้าตามด้วยตัว A ตัว E ตัว K และก็เลข 8 กับเลข 6 นะครับหรือว่าจะสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ข้างๆผมนะครับพักยกของผมเป็นระบบอัตโนมัตินะครับจบ 1 คู่ผมเคลียร์เงินเลยแล้วก็เล่นน้อย100 200เนี่ยสวยงามมากครับเพราะว่าของผมเนี่ยจริงๆแล้ว10 บาทก็เล่นได้นะครับเอาไว้ออกตัวเอาไว้ลุ้นเอาไว้เชียร์ของผมเนี่ยผมการันตีเรื่องของคุณภาพเรื่องของระบบและก็เรื่องของการเงินใครมีปัญหาผมตามให้ทุกกรณีผมรับผิดชอบทุกกรณีนะครับแล้วก็ไว้ใจได้ครับหายห่วงฝากนะครับพักยกเอกชุมพร @aek86 ขอบคุณและสวัสดีครับ